ข่าวใหญ่ ลิซ่าเตรียมขึ้นเวทีระดับโลกอีก ลิซ่า blackpink กำลังมีผลงานหลากหลายและโปรเจกต์ระดับบิ๊กในปีนี้ วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ มีรายงานว่า ลิซ่า blackpink จะขึ้นแสดงที่งาน Victoria's Secret Fashion Show ในนิวยอร์ก งานนี้จัดขึ้นอีกครั้งหลังจากหยุดไปนานถึง หก ปี ซึ่งลิซ่าเป็นหนึ่งในคนดังระดับโลกที่ได้รับเชิญให้มาโชว์ในงานด้วย นอกจากนี้ลิซ่ายังปล่อยเพลงใหม่ชื่อ Moonlit Floor ที่เป็นการนำเพลงดัง Kiss Me ของ Sixpence None the Richer มาทำใหม่ในสไตล์ของเธอเอง เพลงนี้ได้ปล่อยทางช่อง YouTube ของค่ายเพลงลาว และเสียงของเธอก็หวานและไพเราะมากสำหรับปีนี้ ลิซ่ายังมีผลงานเพลงอื่นๆอย่าง Rockstar และ New Woman ที่ทำให้เธอเป็นที่จับตามองมากขึ้นในวงการดนตรี นอกจากจะทำเพลงแล้ว เธอยังได้เริ่มงานแสดงด้วย โดยมีบทในซีรีส์ของ เอช บี โอ เรื่อง The White Lotus ซีซั่น สาม ซึ่งกำลังถ่ายทำที่ประเทศไทย บ้านเกิดของเธอ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ